ไปแน่นอน ยังไงวันนี้ทำอร่อยอร่อยเผื่อฉันด้วยนะ ขอเยอะๆด้วย ฉันชอบกินมาก
อืม ได้อยู่แล้ว เดี๋ยวฉันทำเผื่อให้นะ
ฉันขอไส้เยอะๆ เยอะกว่าคนอื่นเลยนะ
<laughs> จ้า
อะไรกันหนออะไรไส้เยอะอ่ะพี่กินด้วยดิ
เอ่อ ซูชิที่หนูจะทำขายเย็นนี้ค่ะพี่
อ๋องั้นเดี๋ยวเย็นนี้เราไปกินซูชิของลินกันนะลี่
ลิน ฉันว่าเรารีบไปโรงเรียนกันดีกว่า ฉันไปก่อนนะ
เอ่อ ลี่ รอเราก่อนนะ
ฮึยายน้องคนนี้ยังไม่หายโกรธจริงๆด้วย
เอ่อ พี่แม็ก หนูพยายามคุยกับลี่เขาแล้วนะคะ แต่ดูเหมือนลี่เขายังจะงอนพี่อยู่อ่ะ
อืมพี่เข้าใจลี่มันก็งอนพี่บ่อยแบบนี้อยู่แล้วเดี๋ยวไม่เกินพรุ่งนี้มันก็คงจะดีกับพี่เองแหละ
เออค่ะ ว่าแต่ที่พี่แม็กบอกหนูว่าเย็นนี้จะไปกินซูชิของหนู พี่แม็กจะไปไหมคะ
เออเราขายอยู่ที่ไหนนะ
คือทุกวันหนูก็ขายหลังเลิกเรียนที่หลังโรงเรียนค่ะ แต่วันนี้แถวหน้าโรงเรียนอ่ะเขามีกิจกรรมกัน ครูเขาก็เลยอนุญาตให้หนูเอาไปขายที่หน้าโรงเรียนได้ค่ะ วันนี้หนูเตรียมของไว้เยอะเลยนะคะ ถ้าพี่แม็กว่างอ่ะก็ไปได้นะคะ
เออลี่ก็คงจะไปด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เฮนรี่บอกว่าจะมาช่วยหนูขายด้วย
อืมงั้นได้เดี๋ยวพี่จะไปกินด้วยนะไอ้น้องคนนั้นจะได้หายงอนพี่สักทีอ่ะ
ได้เลยค่ะพี่แม็ก พี่แม็กอยากกินซูชิแบบไหนเป็นพิเศษไหมคะ
อืมจริงๆพี่ไม่ค่อยได้กินซูชิด้วยดิเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าลินว่าแบบไหนอร่อยก็ทำแบบนั้นให้พี่นะแต่ดูแล้วของลินคงอร่อยทุกอย่างแหละ
เออค่ะพี่แม็ก
อืมงั้นไว้เจอกันตอนเย็นนะ
ค่ะพี่ ตอนเย็นหนูจะรอพี่มากินนะคะ
อืมพี่ต้องไปอยู่แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันนะ
เออค่ะพี่ หนูไปก่อนนะคะ
อืมไปดีๆนะเออ
เอ้า ทำไมล่ะคะครู ไหนครูบอกว่าจะให้หนูมาขายที่หน้าโรงเรียนได้เย็นนี้ไงคะ
เออขอโทษทีนะนักเรียนแต่มันไม่ได้แล้วจริงๆอ่ะ
ก็แย่นะสิคะแบบเนี้ย
เออมีอะไรกันเหรอครับน้องลินมีอะไรอ่ะ
คือว่าตอนแรกอ่ะคุณครูบอกว่าให้หนูไปขายที่หน้าโรงเรียนได้ แต่ว่าตอนนี้ไปขายไม่ได้แล้วอะค่ะ
เอาครูโจทำไมทำแบบนั้นน่ะ
เอออย่าเพิ่งโมโหครูกันสิก็คือว่าตอนแรกอ่ะหน้าโรงเรียนอ่ะมันว่างอยู่ที่นึงครูก็เลยรับปากว่าจะให้หนูลินไปขายได้อ่ะแต่ที่จริงแล้วการจะไปขายหน้าโรงเรียนอ่ะมันต้องจ่ายค่าเช่าอะดิมันไม่ได้ขายฟรีเหมือนหลังโรงเรียนแล้วพอดีเมื่อเช้าอ่ะมันมีนักเรียนอีกคนนึงเขามาขอเช่าครูก็เลยไม่รู้จะทำยังไงอ่ะครูก็ต้องปล่อยให้คนที่เขาจ่ายค่าเช่าได้ขายไง
เอาครู
พี่ล็อกคะ ไม่เป็นไรค่ะ ครูโจคะ หนูเข้าใจแล้วค่ะ
ครูขอโทษนะหนูลินแต่เธอยังขายหลังโรงเรียนได้นะขายได้เลยขายฟรีเหมือนเดิม
ครูครูก็รู้หลังโรงเรียนไม่ไม่ค่อยมีคนมาอยู่แล้ว
จะให้ครูทำยังไงเล่า
ครูทำแบบเนี้ย แล้วของที่น้องลินเขาเตรียมมาเขาจะไปขายที่ไหนแล้วครู
เออจริงด้วยค่ะ หนูสั่งของเพื่อมาขายวันนี้เพียบเลยอะค่ะครู
เอ้ย ช่วยไม่ได้จริงๆนะนักเรียน ครูขอโทษนะ เอาเป็นว่าก็เอาไข่หลังโรงเรียนนี่แหละ ถือว่าทำบุญสักวันแล้วกันนะ
เออ
โอ้ครูก็พูดง่ายจังของที่ลินเขาสั่งมาตั้งเยอะตั้งแยะหวังจะไปขายหน้าโรงเรียนแต่ครูมาบอกเลยตอนนี้เนี่ยแบบเนี้ยลินเขาเสียหายนะครู
ก็มันเป็นกฎอ่ะ ใครที่จ่ายเงินค่าเช่าก็ต้องได้เป็นคนขายไงจะให้ครูทำยังไงอ่ะ อีกอย่างครูไม่ได้ตั้งกฎนี้ซะหน่อย ถ้าอยากจะโมโหหรือโกรธก็ไปหาครูใหญ่แล้วกันนะ
เอาเอาเอาเดี๋ยวก่อนดิครูเออน้องลินรอแป๊บนะอย่าเพิ่งไปไหนนะครู
ไปแล้ว เออ
ครูครับครูโจ
อะไรของเธออีกแล้วเนี่ย มีอะไรกับครูอีก ก็บอกแล้วไงครูช่วยไม่ได้
ก็ครูทำให้ลินเขาเดือดร้อนน่ะครูไม่รู้เหรอครับว่าลินเขาลำบากหลังเลิกเรียนยังมาขายชูชีหาเงินส่งตัวเองเรียนอีกนี่ครูจะไม่เห็นใจนักเรียนจนๆเลยเหรอ
ครูก็เห็นใจ ครูถึงไม่อยากอยู่นานไง เดี๋ยวครูจะใจอ่อน
แต่ครูอ่ะยกแผงขายนั้นน่ะให้กับลินเขาไปก่อนแล้วมันก็ต้องตามคิวไม่ใช่เหรอครับครู
มันก็ใช่ ถ้าเกิดว่าลินเขาคุยกันว่าเขาจะจ่ายค่าเช่าอ่ะ แต่นี่ที่ครูยกให้ลินตั้งแต่แรกก็เพราะว่าครูคิดว่ามันจะเหลือไง แต่พอมีคนมาติดต่อเช่า ครูก็ต้องให้คนที่เขาติดต่อเช่าอ่ะ เข้าใจครูไหม
สรุปแล้วอ่ะคนที่จะขายหน้าโรงเรียนอ่ะต้องจ่ายค่าเช่าใช่ไหมครับครู
ก็ใช่อะดี ก็หน้าโรงเรียนเป็นกฎแบบนั้นน่ะ
งั้นค่าเช่าหน้าโรงเรียนวันเนี้ยเท่าไหร่
เออ สองพัน
ฮะเช่าขายของหน้าโรงเรียนเนี่ยนะสองพัน
เออ ก็วันนี้มันเป็นวันกิจกรรม คนเยอะแยะมากมาย มันก็เลยแพงหน่อย แต่ขายชูชีอะกำไรมันไม่ถึงสองพันหรอก เพราะอย่างนั้นยังไงก็ไม่คุ้มหรอกนะ
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะจ่ายค่าเช่าให้ครูเองแต่ครูไม่ต้องบอกลินนะครับครูไปบอกลินว่าไอ้คนที่จะมาเช่าอ่ะเขายกเลิกก็ได้ลินก็เลยได้ขายเหมือนเดิมอ่ะ
เธอจะเอางั้นจริงๆเหรอ
อืมฝากด้วยนะครับครู
เออ โอเค
น้องลิน
พี่ล็อกไปไหนมาคะ ให้หนูรอทำไมอะ
พี่มีข่าวดีมาบอก
ข่าวดีอะไรเหรอคะ
คือคนที่จะมาเช่าร้านหน้าโรงเรียนเขาไม่ขายแล้วอ่ะเขามายกเลิกพอดีเลย
ฮะ จริงเหรอคะพี่ล็อก
จริงดิโคตรบังเอิญเลยครูโจอ่ะก็เลยฝากพี่มาบอกว่าให้ลีน่ะไปขายได้เหมือนเดิมเลยนะ
เฮ้ย ดีจังเลยอะค่ะพี่
<laughs> ถ้างั้นเย็นเนี้ยเดี๋ยวพี่จะไปลองชิมแล้วกันนะเหลือไว้ให้พี่ด้วยล่ะ
ได้เลยค่ะพี่ล็อก หนูจะให้พี่กินฟรีหนึ่งชิ้นเลยค่ะ
อืมชิ้นเดียวเองเหรอ
เออเดี๋ยวหนูขาดทุนนะคะพี่
โอเคชิ้นเดียวก็พอแล้วแหละแค่เป็นของน้องลินน่ะชิ้นเดียวพี่ก็ดีใจแล้ว
<laughs> ถ้างั้นหนูไปเรียนก่อนนะคะ เจอกันนะคะพี่ล็อก
ก็พี่น่าชอบหนูแต่ถึงคงยังไม่รู้ว่าใจของพี่ละลายเวลาพี่อยู่ใกล้หนู ก็น้องนั้นสวยกันพี่อยากจะได้เป็นไม้บูเวลาที่เธอนั้นยิ้มมาพี่อยากจะเข้าไปเป็นชู้ก็พี่น่าชอบหนูแต่เธอคงยัง
โอ้ยไม่ไหวกินอีกไม่ได้นะ
หืมพี่แม็กกินเข้าไปเยอะมากเลยนะคะถึงพี่จะกินอีกอ่ะหนูก็ไม่มีให้แล้วมันหมดแล้ว
อ้าวนี่พี่กินหมดเลยเหรอ่ะเนี่ย
ก็ใช่อะดิ หิวมาจากไหนก็ไม่รู้ กินเอากินเอาไม่พูดไม่จาเลย
นี่ไอ้น้องคนนั้นน่ะยังจะงอนพี่อยู่อีกเหรอฮะ
อะไร พี่เป็นใครกัน ไม่รู้จักเว้ย
หืมเดี๋ยวเหอะ
<laughs>
เออน้องลินพี่กินไปเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวไปเก็บเงินที่บ้านแล้วกันนะ
เออไม่เป็นไรค่ะพี่สำหรับพี่แม็กอะกินเท่าไหร่ก็ได้จริงๆอะหนูก็ขายใกล้จะหมดแล้วแล้วพี่แม็กมากินก็หมดพอดีต้องขอบคุณพี่แม็กต่างหาก
เอ้ยไม่ได้ดิของซื้อของขายยังไงพี่ก็ต้องจ่ายตังค์นะ
อืมถ้างั้นขอบคุณนะคะพี่แม็ก
อืมแต่อร่อยจริงๆเลยนะชูชีฝีมือเราเนี่ยว่างๆทำให้พี่กินที่บ้านด้วยนะ
เออได้ค่ะพี่แม็ก
เฮ้ย นี่ คุยกันอะไม่เห็นว่าฉันยืนอยู่ตรงนี้บ้างเลยเหรอฮะ
เอ้า
<laughs>
ก็เธอบอกไม่รู้จักพี่ไม่ใช่เหรอก็ไม่คุยด้วยดิ
อืม จะเล่นแบบนี้ใช่ไหม
<laughs> นี่ดีกันได้แล้วนะคะทั้งสองคนน่ะเป็นพี่น้องกันน่ะทะเลาะกันนานแบบนี้ไม่ดีนะ
ถ้ามีพี่ขี้บ่นขี้ด่าแบบเนี้ยไม่มีดีกว่า
อีถ้ามีน้องไม่รู้จักฟังอ่ะไม่อยากมีเหมือนกันเลยเว้ย
ไม่อยากมีก็ไม่ต้องมีดิ
อ้าวงอนซะแล้ว
มันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจฉันไปย่ำยี นี่หรือคือคนที่เรียกว่าที่รัก ฉันคือรักแท้ที่
หยุดก่อนไอ้แม็ก
เอาเอ้าไอ้น้องแกมาแถวนี้ทำไมมะเนี่ยนึกว่ากลับบ้านไปละ
แก ไอ้เพื่อนเลวไอ้เพื่อนชั่วไอ้เพื่อนทรยศ
ฮะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรของแก
ฉันเห็นแล้วนะเว้ยว่าแก
อืม
แกจีบน้องลีนของฉัน
ฮะ น้องลีนของแก
เออฉันเห็นแกยืนกินชูชิที่มันควรจะเป็นของฉันไปซะหมดเลยทั้งๆที่แกก็รู้อยู่แล้วว่าฉันน่ะชอบน้องลินแต่แกก็ยังทำได้ลงแกมันแกมันอีกเพื่อนสารเลว
เอ้ยฉันจะไปรู้ได้ไงว่าว่าแกชอบลินอยู่อ่ะ
ฉันก็บอกแกไปแล้วไงว่าฉันน่ะชอบลิน
เออแกไม่เคยพูดแบบนั้นซะหน่อยฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแกชอบใครอ่ะ
งั้นแกก็รู้ไว้ว่าฉันชอบลินเว้ย
เออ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 ฉันจะจำไว้แล้วกัน
ว่าแต่ทำไมแกถึงได้รู้จักลินได้วะแถมดูสนิทกันด้วยอ่ะ
คือคือว่าลินเป็นเพื่อนกับน้องสาวฉันน่ะแล้วก็ไปพักที่บ้านฉันด้วย
อ่ะ นี่ลินนอนบ้านแกเหรอ
เออ
แกไอ้เพื่อนเลว
เอ้ยฉันไม่ได้อะไรซะหน่อยก็แค่เพื่อนน้องอ่ะมันนอนด้วยแค่นั้นเองและอีกอย่างนอนคนละห้องเว้ย
ถามตรงๆแกชอบลินไหม
เอ้ยถามอะไรกันแบบนี้วะบ้าเปล่า
ตอบดีว่าเขาว่าเพื่อนอ่ะ
เออ ไม่ไม่ได้ชอบ
งั้นก็ดี งั้นต่ออย่างเนี้ยฉันจะขอร้องแกให้ใช้คำว่าเพื่อนอย่าทำตัวสนิทสนมแบบนั้นกับลินอีกและอีกอย่างต้องช่วยฉันจีบลินด้วยโอเคไหม
เอ้ยก็จีบเองดิวะทำไมต้องบังคับฉันด้วยวะ
คำว่าเพื่อนไหนยาโต้
เออ ก็ได้วะ
เฮ้ยเสร็จสักที
กลับมาแล้วครับ
<laughs> เอ้า พี่แม็ก หนูทำซูชิให้พี่เพิ่มด้วยนะคะ พี่จะกินเลยไหมคะ
พี่ไม่หิวอ่ะพี่ขอตัวก่อนนะ
จบตรงนี้ก็คงจะดีกว่า ยื้อไว้ให้เหนื่อยหัวใจ สุดท้ายก็ต้องจากกันไม่